ดูชีวิตสไตล์กรุงเทพยามเช้า เนี่ยผมจะอยู่จะกินอย่างนี้เนี่ย ประหยัดประหยัดเนี่ยสไตล์แบบ หุงข้าวกินเองบ้าง ซื้อกับข้าวแต่เป็นกับข้าวแบบ ถูกนะ ถ้าคนอยู่เป็นน่ะก็จะเหลือใช้สบายๆกรุงเทพอะนะ เดี๋ยวจะเตือนให้ดูว่ากับข้าวแบบไหนเป็นยังไง ดูกัน เอาข้าวถุงนึงครับเท่าไหร่ฮะ
10 บาท 7 บาท
เอา7 บาทฮะ โอเคครับ นะฮะ กับข้าว5 บาท10 บาทครับผม แต่คนอยู่เป็นนะก็จะกินอย่างนี้แหละ ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่อะไรนะแต่คนไม่เป็นใช้ไม่เป็นก็จะหมด เอาอันนี้ครับถุงหนึ่ง10 บาทใช่ไหม10 บาทครับผม โอเคครับ ละอยู่ได้ละ17 บาทแต่คนอยู่เป็นนะข้าว2 ก้อน สไตล์นี้ แต่กับข้าวเยอะมาก ข้าวกล่องก็มีอะไรก็มีมันหากินได้เยอะแถวกิ่งแก้วแถวนำชัยแถวสุวรรณภูมิแถวลาดกระบังตลาดเยอะมาก ถ้าคนกินเป็นนะ เดี๋ยวเราอบรม คือชีวิตง่ายๆอยู่อย่างนี้ไง ไม่มีอะไรมากมาย <coughs> ตามสไตล์คนทำงาน นะฮะ เดี๋ยวเราคิดว่าสไตล์นี้แหละ คือผมกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้วมันไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่ถ้าแฟนอยู่ด้วยแฟนจะกินยุ่งยากหน่อยแต่ก็ทำให้กิน <laughs> โอเคครับแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ